Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นู ก็หยุดงานนะคะ พอดีว่าจะมีคน มา มาดูมาดูห้องนะคะ พอดีนูมีปล่อย ห้องให้เช่านะคะ ก็คือ ไม่ใช่ที่ไหนนะคะ ก็ที่บ้านหลังนี้ค่ะ ก็คือที่สิงคโปร์นะคะ ก็เราสามารถ ให้คนมาเช่าอยู่ร่วมกับเราได้ค่ะ Common Room หรือว่า Master Room อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เราจะทำสัญญากันนะคะ ก็ นูเมื่อก่อนนูมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนูก็มี เช่าอยู่ร่วมกับเจ้าของบ้านนะคะ ก็ราคาประมาณเจ็ดร้อยเหรียญนะคะเจ็ดร้อยเหรียญเงินสิงคโปร์ ถ้าคูณยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นูเช่าประมาณเกือบสี่ปีได้ค่ะเพื่อนๆ ถามว่านูทำไมถึงต้องเช่านะคะ ก็ จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาหลายอย่างนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาเล่ากันให้ฟังใน อี พี ต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาดูบ้านนะคะ ก็จะมีกันอยู่ สี่ครอบครัวนะคะ ก็คือ <laughs> แต่แต่นูต้องดูก่อนนะคะ ว่าจะให้ใครอยู่ด้วยอะค่ะ ก็จะมี ส่วนมากจะเป็นคนทางมาเลนะคะ เพราะว่าคนมาเลจะมาทำงานที่สิงคโปร์ค่อนข้างจะเยอะ แล้วเขาก็ไม่สามารถกลับบ้าน กลับประเทศเขาได้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือเขาก็เมื่อก่อนสิงคโปร์ถ้ามาทำงานที่สิงคโปร์นะคะ ก็สามารถ ไปกลับมาเลได้อะค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ก็ถึงนะคะ เมื่อก่อนนูไปเกือบทุกเดือนนะคะ แต่ ตอนนี้ปิดประเทศนะคะ ก็เข้าออก ลำบากเนาะ เขาก็เลยตัดสินใจเช่า เช่าอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ทำงานแล้วก็ ส่งเงินกลับบ้านเอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะ ช่วงนี้นูก็เลยปล่อยให้เช่าห้องนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นห้องว่างอยู่แล้วเนาะ ก็ หนึ่งคนนูให้เช่า ราคาต่อเดือนนะคะ ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยเหรียญ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ สองเอ่อสองคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็แปดร้อยหรือถึงแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ จะได้มีรายได้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ว่าถ้าเกิดนูไม่ได้ทำงานแล้วอะไรเงี้ย ก็ยังมีรายได้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ให้เช่าก็ กฎก็คือไม่สามารถทำอาหารได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่มีแอร์แต่มี ไวไฟ อะไรเงี้ยค่ะ คนก็สนใจเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นบ้าน ใหม่แล้วก็ห้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนูเปิดห้องให้ดูนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หนูก็ไปซื้อเตียงมานะคะ ก็ เมื่อก่อนมันจะเป็นห้องโล่งๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หนูไปซื้อเตียงแล้วก็ซื้อเอ่อ โต๊ะแล้วก็ ตู้อะค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ไม่มีแอร์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีทีวีนะคะ เพราะว่าที่หนูเคยเช่าอยู่ค่ะ คือเป็นห้องโล่งไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็นอนแบบซื้อที่นอนแบบนอนพื้นเอาอะค่ะ ก็ ถ้าถ้าเทียบกันแล้วก็ ก็ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหนูเคยเช่าอะค่ะ เป็นหน้าต่างบานเดียวแล้วก็ไม่มีวิวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ แอร์นะคะเพื่อนๆ คือร้อนมาก ช่วงนั้นที่ที่หนูเช่าอยู่ก็ คืออึดอัดมากแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เพราะว่าก็ต้องเลี้ยงลูกอ่อนด้วยนะคะ ก็ ก็ แล้วเราก็ไม่ มาอยู่ใหม่ๆ เราก็ไม่รู้จักใครนะคะ เพื่อนๆ ก็ เจ้าของบ้านก็ก็ใจดีนะคะ เป็นคน มุสลิม แต่ว่าเราก็ เป็นคนค่อนข้างที่ขี้เกรงใจนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่อยากออกมานั่ง ข้างนอกคุยกับเขาอะไรเงี้ย ก็จะอยู่แต่ในห้องก็ อึดอัดแล้วก็เครียดมากค่ะช่วงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวนูมา เล่าประสบการณ์ชีวิตที่อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ว่า ห้าถึงหก ปีเนี่ยหนูเจออะไรมาบ้างนะคะ แล้วทำไมหนูถึงเปลี่ยนศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ รับชมเป็นกำลังใจให้นูนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้หรือ แนะนำอะไรนูก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงนูก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย